ฉันขอไป
มาจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวน้ำกันพี่น้องจ้าอันนี้ก็คือก้อยกุ้งนะจ๊ะพี่น้อง
ยังมานะ
น่ะเห็นบอกว่ามีสัญญาณเลย
นี่นะก้อยกุ้งกับปลาซิวอยู่นำกัน
บ่แม่นอีแม่โทรเขาขออีกเด้อ
เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอบเป็ดพี่น้อง
เธอก็เปิดซองมา
แค่ล้วงคอนี่แหละมันจึง
มันบ่ได้
ซีนแดดเดียวนะจ๊ะของลีโอมาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีตอนค่ำๆพี่น้องจ้ากินข้าวแรงน้ำกันพี่น้องจ้าฮู้หอบกันมาพี่
อุ่น สวัสดีค่ะ มาแล้วก็บริพักเลยนะครับ ล่างหมูแล้วก็ พักกันลงไปแลนสอน
จ้าส่วนแม่นางให้ยวนปั้นข้าวซอยเพื่อนสาวเมานะจ๊ะเพราะว่าอันนี้ก็ไปซอยเพื่อนอยู่พี่น้อง
โอ้ยหอน
อย่ามันเด็กอย่ามันแล้วเด็กอะไรก็เลยมาก่อนให้เพื่อนอยู่ซอยให้มันแล้วซะนะ
นี่แหละก็เป็นเกิดเป็นกระเทยมีน้ำใจนะ
หมู่เพื่อนช่วยเพื่อนจ้าเพราะว่าอาซาได้ไปกินข้าวเฮือนหมู่หั่นเด้พี่น้อง
เห็นไพ่กับอยากซอย
มาพี่น้องเอ้ยไปหากินข้าวจ้า เอามาพี่น้องจ้ากินข้าวจ้าฉันนั่งตรงไหน ฉันจะนั่งทางนี้ก็แล้วกันเนาะ
ตรง นี้ก็ได้ตรงข้างกันจีก็ได้ยังมาที่กระโตกนะ
มาหาเกิดเป็นว่าเป็นเวท
ได้ปะ
มา ฉันจะนั่งตรงนี้แล้วกัน
ยังส่ง
เอาเฮ้ย
ฉันหมักพริกใส่เลย
สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวนะคะ กี่กับฝนตกข้ากระซาพี่น้องมาแล้วก็แข่งฝนมาจ้า
จะไปเอาเครื่องก่อนนะโทรไป
บอกกินข้าวแล้วโท
อ่ะแล้วเราไม่เรื่องด่วนเลยจ้ะ
ไม่เหรอวางกระโถมือ มาข้าวเนี่ย
ไป
เขาเนี่ย
หนาวเลย
เดี๋ยวจะจอด จากคนมากระชุ่มนะ
จุ่มพอแห้งบ่เฮ้ย ปัดฝนแต่มาตกหลัดช้าง
เจ้าน้ำพักเมิดบ่
มีหยัง
เจ้าน้ำพัก
ครับหยัง
เกี่ยวน้ำพัก
ตั้งไม่เท่าแน่100
ลืมถามมันเมิดหรือบ่
สั่งหยังเพชรน่ะ
น้ำผัก
ลงผัก
ว่าแม่เราเมิดหรือบ่
มันยังจะมีอีกบ่เนี่ยย่ำนะ
นี่ อากาศเขาปลูกตลอด
มันคือนางจุ๋ยนะ
แล้วนี่เรากินแล้วนี่
แต่ว่ามันอยู่คลองแบบนั้นเราไปเก็บเอา
ตรงนี้เราไปทานแล้วเหรอ
โอ้ยเสียงโลด
ไอ้นางบีมาได้
มันลงใส่ได้บ่เรา
ไม่ใช่
ห่อนเนาะ แล้วค่ะ ไม่เหรอ
อืม
หอนหอนเหนียว
อืม
นั่นเองก็
บริกินก้อยกุ้งปลาซิวนี่ว่ามันเป็นปีหรือเปล่าเฮ้ย
แม่นบ่
ว่า ก็ให้ได้กินอยู่ไหน
หนักอีเดา คอยบริกิน
อะมันบ่มา
มาแล้วเลย มันจะมาติดภารกิจก็ไม่ได้ไป
แต่น้ำแข็งกับยามันเย็นอยู่ น้ำแข็งกับมันอยู่ใน ตู้
มันบ่มีสัญญาณคุณยาย แต่อีหยังมาบ้านหมู่ก็บ่มีสัญญาณ
มู่เลย
ปิดเปิดเครื่องใหม่กว่า
มันไม่ได้
สัญญาณบ้านมู่เลยเต็มจูรูอยู่ แต่ว่าบ่มี
หมายความว่าอะไรบอก
หมายความว่าจังได
ตั้งจนเอิ้นก็บ่มีสัญญาณ
รับ
เอาว่ามีสัญญาณเจ้าก็ปิดเปิดปิดเจ้ากดดอกจัน122หั่น มันก็ โทรศัพท์มันก็คือกัน มันต้องกด มันบ่แม่นมันอันนั้น
ปิดเปิดเครื่องนาน
นั่นคือตื่นเช้ามาบ่มีเหรอ
ไม่เงิน
กดกดกด
ต้องใช้ 3G
ที่ทางสัญญาณนี่แหละโหลดคลิปไปยาก
เป็นไงจะอึดอึดเนาะ
กดเปิดมาก็ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดเนาะ
บางเทื่อลมมันพัดไปทางอื่น
มันบ่อยากเสถียรแบบว่านั่นแหละ
มันยังได้ กินก้อยกุ้ง
มาเด้อ
มาเด้อกินข้าว
สิแล้วอีหยังถ้ารถรูด3มื้อยังไม่ได้นี่
อืม
มาเด้อคุณแม่
กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวร่วมกัน
เลยเฮ็ด
ก้อยกุ้งกับ
แมนหาหมูกินเลยจังหวัด
มานอนนะ
โอ้ย
มันจะเอามาตายเบิดแล้ว
มันจะตายไปแล้วแม่เอ้ย
เราอยากกินเนาะ เดินทางเราต้องกิน
อืม มันบ่มีเลย
หักได้อายุ3-4ถงน้อยหักบัดมือบ่ได้จังเอามือ
อืม
เดือนน่ะ
มันเป็นช่องห่อนเขาลงโอ้ย
อืม
ไปไล่ไม่โทรมาบ่
หิวข้าว หิวข้าว
ต้องเพิ่นมากเพิ่นกินกระปุ้น
อืม
มันก็แซ่บกว่ากินไปเบิด
กุ้งมันใช่เลย
ดองก็ดอง
ชื่อเพิ่นก็
อยู่ตลาด
ดองอีสานบ่
คือตั้งแต่อยู่ไปหากบเขาลืม
กาดทง
อืม
เออ เห็นอยู่เขาว่าชอบอารมณ์ แล้วบ่ได้เขานะ
ไม่เคยม้วนอ่ะ
อืม กินแล้ว
โลเหมือนนะเท่าเลย
ใส่ของนัวอยู่
เออ
ใส่ของนัวอยู่
บริไฟ
กินสองข้าวซะมันก็พอแล้ว
ว่ามันบ่แซ่บ
เขาอันนี้เขาอันนี้กินเลย บริไฟ
จ้าว่าสิดูดมื้อนี่เขาชอบ35,000คือว่า บาทตัว
เท่าไหร่นะ
เฮกตาร์หนึ่ง3 ล้าน
3 ล้านตา
4,000ปลาย
แม่นบอก
อืม
ค่าแรงว่าใน 3,000ได้ 2
สี่พันหา
สี่ไร่4,000ปลายแบบ
ล้านหนึ่ง เฮกตาร์หนึ่ง
เฮกตาร์หนึ่งมันหกไร่ครึ่ง
6 ไร่ปลาย
หกไร่กว่าสี่ไร่ก็แม่น
6ไร่กว่า
สี่
สี่ดิ
สี่
อืม
สี่ยังสี่อะไรก็ต่อเฮกตาร์สี่อะไรต่อเฮกตาร์
เออ
หน้าเฮานะ5ไร่เด้อเขาว่านะ
อ่ะยังบ่หอดเลย
ไม่ได้ฮอดเฮกตาร์ได้เขาว่าเฮกตาร์หนึ่ง6ไร่กว่าเขาว่า
หกไร่ครึ่ง
อืมจ้ะ
บอก
ขอความรู้นะพี่น้อง
อืม ปาโต น่าจังไหม
บัดไร่หนึ่งบัด40คูณ40เนาะ
อืม
บัดอันนี้ผัดหกบัด
หน้าโตกำทั้งจักไร
ครับ
มึงเฮาก็ยังไล่บ่เป็นในพวกนี้เฮาบ่ฮู้
พระเจ้าไปอันดึ
ไร่หนึ่ง40คูณ 40
ไปยังวะไปปั้นเนาะบ่
ของเฮาก็จักละไรเฮาก็บ่ฮู้
ไร่หนึ่งน่ะ40คูณ40
เฮาไล่บ่เป็นของพวกนี้ว่าเรื่องเฮาบ่เข้าใจ
บ่จัก คำว่าไร่ไร่รู้จักแต่เฮกตาร์
เอาเขา เขาสอบนึงเขาเลย
เฮกตาร์จากพันเมตรเฮ้ยเฮกตาร์หนึ่ง
6 3 18 แสน
งงอีกอะ จักเมตร
ร้อยคูณร้อย
จังเฮกตาร์
อืม
บ้า มาหลอกมันลอย
ขอความรู้นะพี่น้อง
ชอบสี
พันผูก
ชอบสีส้มนะ
อย่างเฮกตาร์หนึ่ง
อืม
มันพันได้มันก็กิโลหนึ่งเลยเฮ้ยเฮกตาร์หนึ่ง
อืม
กิโลคูณกิโลเลยเหรอ
ขอความรู้นะพี่น้อง
ทั้งฝั่งไทยกับฝั่งลาวเอิ้นคือกันบ่
เฮกตาร์กับกัน ไร่นี่มันเป็นจังได
โอ้ยคนลาวเฮานี่แหละชวนเอิ้นลายเอิ้นลายเป็นเฮกตาร์
หนาวบ่อยู่บ้านนะ
อืม
คนไทยเขาเจ้าเอิ้นแต่ลาย
อยู่เพียงทั้งลมทั้งฝน
กี่ไร่กี่ไร่เนาะ
อืม
อือหือ
จำสีดำ
กินข้าวจนจีเบิร์ติบเลยพี่น้องยังมันจะพักกันลูก พักกันลูกข้าว
ถ้าว่าสิดูดข้าวขายข้าวดิบแบบมันโมมีผู้ซื้อแล้วมันก็เลยจ้างเขา
ทำแล้วมันกินได้ แมว
เพิ่น
มันกินแน่นูน่ะ
เพิ่นถือยาคุ้มแล้วเนาะนะ
ไป
กินข้าวหลายเพิ่นถือยาคุ้มนะฮะ
มันอะไรแหละถึงจะคุ้ม
เอาให้รถเที่ยวได้ไหมน่ะ
เห็นปะ รถอาเฟือง
ผู้บ่าว
ว่าแล้วก็เลี้ยงคิวไปเฮ้ย
บ่าวก็เลี้ยงคิ้วโ
เขาเนี่ยนั่งไป
เดี๋ยว
อ้ย
พี่น้อง
เดี๋ยวนี้นะมันหอมได้มันน่ะอืม
อืม
ดูดอะไรกับต่อคิ้วว่าสั่น
อืม แบบน้อง เกิดมางาม
อืม
มากนะเฮ้ย
กินเฮ้ยกิน
หืม
โอ้ยกินมาครับมาหวายมึงอ่ะ
เจ๊ตุยน่ะไปปั้นข้าวซอยหมู่
อืม
มาหารักหวายมันเนี่ย
อืม
มาเนี่ย
อืมหารัก
ปลางามนะ
นี่แต่เจ๊สีมาบ้านเจ๊สีมื้อนี้นะ
ไปเปลี่ยนเสื้อมาใหม่ใส่
เออ
อืมจะผัดปิดปาก จะแว่นตา
บัดเออปัวปลูกบัดเหย้าคาศอก บัดเองปลูกบ่งาม
ของเราดินทางเรามันงาม เราปลูกถิ่มไว้ละงาม
อืมอยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ข้าง
เราใส่นั่นนี่ล่ะ
อยู่ข้างเฮือน
เราใส่
PVC
เออที่เราเขามาร์กหัน
อืม
มันโหมในทางนั้น มันงาม
มันห่มมันก็เลยงาม
มันได้นะมันได้น้ำ มันเปลือกม่วงเนี่ยมันไหลลงทาง
เพราะมันมาคมแล้ว
อืมมันมักโหม
เอาเลยนะ
เฮ้ยมันน้ำห้องน้ำเฮ้ย
มันกับมีเบิดนั่นแหละ ว่าพื้นเรา
เขาได้กับเพชรบเบิร์ดแต่มันคือ
เนี่ย
อืม
เพชรแห้ง
อิหยัง
อันนี้คือยังบ่มีผู้ใดลงบอกคือเห็นแต่สันลงไป
นี่อย่าง
เอาไปเนี่ย
เฮานี่เด้จำหน้านี่
อืมจังเงา
อืม ตอนมันเอาทีหลัง
โอ้
เฮามักนะ
มันถึงจะรสชาติกินหลายอันหลาย
เอาตัวไหน
มักเนื้อแห้ง
ทำอิ่มเท่าละอ่านบ่
เฮามักเนื้อแห้ง
นั่นนี่แล้วทำมีกับข้าวสามอย่างเหรอ
กินเป็ดคู่มือแล้วฮะสิให้ละ
มันเป็นอะไรที่หาย
อืมเบื่อ
เอา
ทางบ้านเจ้านั่นแล้วเวลาเขาแม่เจ้า
เดี๋ยวละ
มีแต่
มาสองหายแล้วนะ
มีแต่สิเตรียมลงหน้าแซงเนาะ
ไม่ได้ขอผิด
เราจับไป
อ่ะช่องทางนี้เลยครับไป คุณยังไม่ลงเลยนะแค่
นั่นใหญ่นะ
นักแค่ทางเด้
ตาย
เชิงคลองขึ้นมานะ
คุณยังไม่ลงเลยนะแค่
แล้วว่าคันเฮ็ดให้เขาเฮ็ดเราไม่เฮ็ด
เขาก็จ้างเขาก็เบิด4-5,000ก็ซื้อกี่ว่าซองเถา
บ่เราจะให้มัน
เนาะแม่นได้อาจเฮาว่า
อืม
คือว่า
เราซ้ำมันคาสหน้าให้เขาเขาก็พอกินสองคน
ละมือไว้
แล้วมือแล้ว
เออ ลองซองเถา
มันยังให้ช่องข่าวนี้ขึ้นไปเฮ็ด
ให้ซุมก้อยมันไปเฮ็ดอะคือเก้าก็สิได้ให้เพิ่นเบิ่งน้ำเบิ่งในอีกอะย่าๆตัดปัญหาเอาให้เขาเฮ็ดโลด
ไปลาดมันบ่ได้ไกลเนาะ
อืม
อืม
เฮ็ดงานอยู่มันบ่ได้ไกลกันอยู่พี่เด้อ
ใกล้กว่าเฮา ใกล้กว่า
เฮ็ดหน้าลุกช่องหลาย คันเข้าไปได้เป็นราคาแล้วแม่นได้
บ่ต้อง เอาไปหา
เจ้คำขาย48สอบ ยังได้เงินแต่13,000
เสียค่ำนะ
อืม ซื้อพูดมาเบิด18สอบ
โอ้ยกระซับแปดสอบตัวหนึ่งได้8,000หนึ่งได้สัก
อืม
<sighs> ชุมมื้อนี้แห้งว่าจะขายข้าว เฮ็ดเฮือน ได้อิหยังล่ะ
มันก็ต้องว่าค่า
อืม
ว่าขายแบบมันถึงแล้วค่ะ
ขายในไว้ในใช้เรื่อย มันไม่แล้ว
ในเฮือน
ทยอย
กล่องด้วย
อืม
ทยอยขายเนาะยามมันถึงราคาหลายได้
ไว้ในเฮือน
ของมั่งอ่ะ
เฮือนเขา
เพื่อนเขาบ่ได้มาอยู่ตอน
จมเสื่อนะเอากองไว้
อืมกล่องให้เราน่องแล้วครับโบ๊ะ กล่องแค่ไปสอบไปเถอะ
สิทนหนูบ่
บ่มั่นใจ
กระชอก
มันจะเป๋กันยังเสีย
อ่า
ยังเว้นบ่อยู่เนี่ย
เป็นเพื่อนจ้ะ
เอาไอ้น้อง
ไม่เลย ขโจรขโมยมันเยอะ
อืม
พวกผี
เฮือนพี่ตึงนะบ่มีผู้อยู่นะ จะขึ้นได้จังได้ขึ้นเทิงพวก
พระเราในหิ้งนะเบิดเลย
หิ้งพระนะพระ เต็มอยู่ในอันกระจาดแบบมันมีพระไม้พระหยังดิมาเป็นอันแกะสลักพระแกนขามมานะยืนนะ
อืม บอกให้ตูจังไดเขากินเค้ก
เขาเอาไปเบิด
กินสองคนจะสิเบิด
ฉีดยาร้ายบอกง่ายกูมือมันบ่ได้แค่หยังดอกอืม
นั่นแหละจัง อันชุ่มผู้อยู่น่ะก็บ่ได้ฮู้เมื่อแล้วคงได้ว่ามันอยู่ไกลเนาะ
ก็ลอกไปไม่เกิดอะไรวะ
จัก ล็อกไว้เบิดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจักมันเข้าทางใด บัดนั้นน่ะหน้าต่างทางเทิงน่ะเห็นเปิด
มันจะไปงัดหน้าต่างแล้ว
อืม
ให้ว่าพวกโจรพวกย่องมันบริยานดอก
ยังว่าเอ้ย บ่ได้หยังพระเพิ่นน่ะเสียดายเด้วะ
ไปชนเสือเลย
อย่าจำ
เป็นไง
โทษโลด
มันหลายอยู่
จำก่อน
อยู่แล้วแบบ
ไก่ก็มาขันตอนนี้
อืมมันจะแจ้ง
แจ้งนะ
ข้าวเหนียวกินข้าวแรงไก่ไข่พี่น้อง
แต่ เนื้อทุ่มหนึ่ง
อืม
นั่น ต้องกินกูโลด
มา
ลมใช้ๆโลด
อ๋อ
เดี๋ยว
อะไร
เพิ่นเอากระสอบไปพะไว้อยู่เทเขาก็กำลังซอยอยู่
จำได้ เอาไปปลาเริ่มขายอยู่เลย
กระสอบ
เขาจะบอกแบบ
เขาบอกไปขาย
แล้ว
กระสอบเขาก็มี
ฝากของไว้กับโจร อีกแล้ว
เอาหรอก
ได้ไหมล่ะนะ
อืม บัดเสียมากก็โทษเขา นะ
ไปบอกพื้นเขาว่าเขาละ
ไปงม
ว่าพื้นเขาเขาลากไป
ไปงมป่าในหน้ามันก็เบิ่งเหยียบเข้าลงในวันเจ
ฮะป้าก็ไปงุมเอา
อืม
นะ
เขาเจ้านั่นแหละกินอิหยังก็เขาเจ้าบ่มีเฮ้ย
เขากินเนาะ
ให้เขากินซะเขาจะได้ ทางนี้
นี่กระสอบนึงกลับไปฝากเขาไว้แล้วเขาก็เอาไปขายต่อ
เมานั่น
ปีหน้าซุมเจ้าก็บอกข่อยฝากให้ฝากหน้านี่เด้อมีหยังก็ไล่งัวไล่ควายให้
กระสอบจักใบ
อืม
80 90เลย
โอ้ย
ซื้อตับหนึ่งเลย
เอาไปแลกอะไรได้ช่องเม็ดเขาก็เอาเลย
อืม
เอาสิเอาซื้อตับหนึ่ง
น้องพี่น้องกินข้าว ที่บ้านเอสตีนะคะวันนี้นะจ๊ะสิกันจะเคยพี่น้องเอ้ยจะได้ขอบ
สบายดีเด้อ
ทุกคนหลายๆที่เข้ามารับชมนะจ๊ะติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องจ๊ะสบายดีจ้า
ยามมื้อสิว่า กินข้าวย่างน้ำ
ใช่ในโอเบิ่ง